สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับและ เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้พบกับสมจิตสมเสริฐหรือร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ ผมจะมา ถ่ายทอดวิดีโอนะครับวิดีโอเกี่ยวกับ พระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาใน พระสมเด็จวัดระฆังเลยครับวันนี้ นะครับเป็นพระที่มีราคาหลักสูงเลยนะครับ เรามาในสมเด็จวัดระฆัง นะครับ ให้พี่น้องดูชัดๆก่อนนะครับอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับก็เป็นกลางคืนเนาะนะครับก็ไฟส่องก็เห็นบ้างนิดหน่อยแต่ก็แค่นี้ก็ น่าจะชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ นี่เขาเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ ฐานแซมนะครับฐานแซม ก็อาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงแต่ก็ ก็น่าจะ เห็นเห็นอยู่นะครับเนาะก็น่าจะอธิบายได้ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับจะมีหูนะครับ เห็นไหมครับเห็นหูท่านไหม นี่ครับหู ข้างนี้ก็มีนิดหน่อยครับ นี่เขาเรียกว่าวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับจะมีฐานแซมนะครับจุดสังเกตนะครับ จุดสังเกตจะมีฐานแซมมีหูนะครับ มีฐานแซมมีหูนะครับ เห็นไหมครับเห็นชัดไหมครับ เห็น อ่าบางท่านก็บอกว่านี่เป็นพระใหม่ไม่ใช่นะครับเป็นพระเก่านะครับถ้าพระใหม่จะไม่มีรอยแตกรอย เอ่อ ร้าวอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะมีรอยยุบของมวลสารนะครับมีรอยยุบไป องค์นี้มีจุดนะครับ มีจุดอยู่หนึ่งจุดข้างบนตรงนี้นะครับ เพจใหญ่ๆที่เขาลงนะครับก็มีนะครับพิมพ์นี้ บางทีบางท่านอาจจะว่าเอ้ยไม่มีจุดนะครับมีนะครับวัดระฆัง พิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์นี้มีจุดนะครับบางองค์ไม่มีนะครับ แต่ บางองค์มีแต่แต่น้อยนะครับองค์ที่มีจุดนี่จะจะจะเห็นน้อยมากนะครับเห็นที่ผมเห็นในเพจใหญ่ๆก็เห็นอยู่องค์เดียวนะครับเป็นพิมพ์เดียวของเรานี่แหละครับ จุดสังเกตหนึ่งจุดก็คือ ใต้รักแร้ของท่านนะครับจะมีชายจีวรนะครับ หัวเข่าของท่านนะครับฝั่งนี้ จะร้าวโอ้ยไม่ใช่ร้าวนะครับจะมีรอยจิกนะครับรอยจิกนี่เป็นรอยจิกนะครับถ้าใช้กล้องส่องจะเห็นชัดเจนแล้วก็จะมีฐานแซม ฐานนี้นะครับจะเห็นรางๆใช่ไหมครับนะ อ่าแล้วก็จะมีฐานบนก็มีนะครับเส้นแซมรางๆเขาจึงเรียกว่าสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมฐานแซมนะครับ แล้วก็จุดสังเกตจุดหนึ่งก็คือเกศขององค์พระท่านนะ จะไม่ชนซุ้มนะครับ เป็นลักษณะเหมือนดอกบัวนะครับเขาจึงเรียกว่าเกศบัวตูมนะครับเห็นไหมฮะเป็นลักษณะเหมือนดอกบัวอันนี้ ผมก็ ถ่ายไกลนะครับก็พี่น้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็ดูคร่าวๆนะครับพี่น้องก็น่าจะทราบอยู่นะครับว่า ถ้าท่านใดที่เขาศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังเกศบัวตูมเขาก็จะทราบทันทีนะครับว่านี่คือพระ วัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมแน่นอนครับ เอ่อ เสียดายนิดนึงนะครับเสียดายนิดนึงเสียดายตรงที่ว่าเอ่อกระกระเทาะไปหน่อยหนึ่งนะครับคือผมไม่ทราบนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นหลุดออกไปนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังน่ะจริงๆแล้วน่ะ นะครับ ซุ้มขององค์พระท่านเนี่ยจะใหญ่นะครับเนี่ยซุ้มจะใหญ่ ใหญ่แล้วก็หนานะครับเหมือนหวายผาซีกนะครับแล้วก็ม้วนเข้าไปนะครับม้วนเข้าไปในในในเนี่ยนะในองค์พระเนี่ยนะครับ ไม่ได้เคยจับไม่เคยลูบหน้าองค์พระเลยนะครับพระองค์นี้นะครับตั้งแต่ได้มานะครับไม่เคยลูบหน้าไม่เคยถูเคยขัดไม่เคยล้างอะไรสักนิดเลยครับ คราบแป้งคราบเอ่อ สีขาวๆนี่ก็ติดมาตั้งแต่นู้นแหละครับตั้งแต่ผมได้มานะครับ เคนไซนะเขาเรียกว่าเอ่อคราบเคนไซเนาะ ตามภาษาพระเขาเรียกกันอย่างนี้ ผมก็ให้พี่น้องดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็ มาศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับฐานข้างล่างก็จะเป็นฐานสิงห์นะครับตรงนี้เป็นฐานสิงห์จะมองเห็นง่ายอยู่ครับตรงนี้ก็จะมีนะครับมีมีมีขึ้นไปหน่อยหนึ่งครับเนี่ย องค์พระของสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศประตุมจะมี ฐานสิงห์ตรงนี้ขึ้นไปนิดนึงนะครับเห็นไหมชัดเจนไหมครับ อ่า แล้วก็จะมีฐานแซม จุดสังเกตหลักๆและก็ จะเป็นพระที่สวยงามจะมีหู นะครับมีหูด้วย นะ ด้านหลังขององค์พระนะครับก็จะเขาจะ เป็นรอยคล้ายๆ เอ่อรอยกระดานอะไรนี่แหละนะครับรอยกระดานแล้วก็จะปาดขวางนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เขาจะไม่ปาดลงมาจากข้างบนนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เห็นชัดเจนไหมครับ เขาจะเป็นคล้ายๆลักษณะ กระดานหรือบางองค์ก็จะเป็นกาบไม้แต่นี่น่าจะเป็นกระดานนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เขาวางตอนที่เขาตัดพิมพ์นะครับเนี่ย เป็นลักษณะเหมือนกระดานไม้นะครับ ก็วันนี้ก็ ถ่ายทอดวิดีโอก็ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ทุลักทุเลนะครับเนื่องจากทำกลางคืนผมก็ทำงานด้วยอะไรด้วยก็ไม่ค่อยมีเวลา มา ศึกษาร่วมกับพี่น้องด้วยนะครับนานๆจะได้มาทีนะครับผมก็พยายามค้นหาพระที่ดีๆมาให้พี่น้องชมนะครับ ผมมีสมเด็จอยู่สององค์เท่านั้นนะครับคือองค์หนึ่งคือสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมคือองค์นี้ครับอีกองค์หนึ่งเป็นสมเด็จ บางขุนพรหมกรุใหม่นะครับก็คือองค์นี้นะครับ องค์นี้ แต่ก็ องค์นี้ครับ แต่วันนี้เรามาให้พี่น้องชมสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ จุดสังเกตก็ผมบอกก็บอกไปแล้วนะครับ จะมีฐานแซมดังราง จะมีหูมี เอ่อมีหูนะครับ แล้วก็มีรอยจิกตรงหัวเข่าขององค์พระท่านนะครับ ถ้าพระใหม่นะครับ เราจะมองรู้นะครับ จะไม่มีรอยยุบตัวของ นี่นะครับ รอยยุบตัวของมวลสารนะครับ รอยยุบตัวนี่เห็นไหม เป็นรอยยุบตัว นะครับ องค์ทุกองค์อ่ะ ที่เขา ลงกันนะครับ เราก็ดูครับก็มีด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกาบไม้เหมือนกระดานนี่แหละครับ ชัดเจนนะครับ แต่ส่วนมากจะไม่เห็นปาดลงมาอย่างนี้นะครับ จะเห็นขวางขวางอย่างเงี้ยขวางขวางอย่างเงี้ยนี่แหละครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาศึกษาร่วมกันนะครับ ถ้าจุดไหนไม่ดีไม่ถูกต้องก็ช่วยเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ชี้แนะด้วยนะครับ วันนี้ พาพี่น้องมาชม วัดระฆังเกศบัวตูมนะครับ ก็จุดไหนที่มันไม่ถูกต้องไม่ดียังไงก็ช่วย ท่านที่มีความรู้ก็ช่วยอธิบายให้ฟังด้วยนะครับ แต่องค์นี้ผมเชื่อว่าเป็นองค์ที่ถูกพิมพ์ที่สุดแล้วครับ และก็เป็นพระเก่าจริงนะครับ เก่าจริง ถ้าใช้กล้อง ส่องซูมดูนะครับ โอ้โห จะสวยงามมากครับ มวลสารดินกำแพง ดินซุ้มกอก็เห็นชัดเจนอยู่นะครับ แต่ จริงๆแล้วสมเด็จวัดระฆังจะ ละเอียดนะครับ วรรณะพระจะออกเป็นสีขาว อมเหลืองๆนิดๆนะครับ เห็นไหม จะจะไม่ขาวจั๊วะนะครับ แม้กระทั่งรอยบินตรงนี้นะครับ บินตรงเนี้ย ก็ไม่ขาวจั๊วะนะครับ ถ้า องค์ไหนที่ว่าข้างนอกโอ้โหเก่ากึกกึกเก่าเลยเงี้ย แต่ว่ามีรอยกระเทาะตรงนิดนึงขาวจั๊วะเลยนะครับ รับประกันได้เลยไม่แท้แน่นอนครับ เป็นพระ ทำขึ้นมานะครับ จริงๆแล้ว เอ่อ เนื้อองค์พระนะครับวรรณะของพระเนี่ยจะต้องเป็นสีแบบนี้นะครับ นะครับ และก็จะมีรอยร้าวรอยพรุนรอยหดตัวของมวลสารนะครับ ซุ้มขององค์พระสมเด็จวัดระฆังจะเป็นซุ้มใหญ่หนาบึกเลยครับ เหมือนกับหวายผาซีกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจนะครับ วันนี้ก็ ขอจบการถ่ายทอดวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกับสมจิตสมเสริฐและก็ร่วมศึกษาไปด้วยกันอีกครั้ง วันหลังก่อนครับ เดี๋ยวหาพระมาก่อน <laughs> ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ